เจริญพร ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ฤดูกาลกฐิน ซึ่งเป็นเครื่องบอกหมายว่า ฤดูฝนกำลังจะสิ้นสุดลง เพราะฤดูฝน มีอยู่สี่เดือน ในสี่เดือนเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือนแปด ถึงกลางเดือนสิบสอง สามเดือนเนี่ยเป็นช่วงเข้าพรรษา พระต้องอยู่จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่ง ตามหลักพระวินัย ออกพรรษาแล้ว เป็นฤดูกาลกฐิน ฤดูกาลกฐินเนี่ยก็มาจากปฐมเหตุ ก็คือมีพระ ภิกษุ กลุ่มหนึ่งสามสิบรูป ประจำอยู่ที่เมืองปาถาหรือปาไถรัฐในภาษาปัจจุบัน เดินทางมาเพื่อจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระทั้ง สามสิบรูปนี้มี อุปนิสัยจิตใจรักพระศาสนาในรูปของ อยู่ธุดงควัตรท่านจะเป็นผู้ที่ มีวัดปฏิบัติเรื่องธุดงค์นี่เคร่งครัด แต่เมื่อถึง โอกาสหนึ่งก็รวมกัน คิดว่าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งทราบว่าพระพุทธเจ้านี่ ประทับอยู่ที่ วัดเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยสร้างถวาย ท่านเหล่านั้นก็เดินทาง เดินทางมาจนถึงเมืองสาเกต ไม่สามารถเดินทางต่อได้เพราะ ถึงวันเข้าพรรษาพอดี ในที่สุดก็จำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต ในพรรษานี่ก็ จิตกวักไกวคิด ที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่จนออกพรรษา พอออกพรรษาจัดการเดินทางต่อ แต่ว่าฤดูฝนเนี่ยมันก็ยังไม่หมด แต่เมื่อฝนตกพรำท่านเหล่านี้ก็ลุยน้ำลุยโคลน ฝนฟ้าก็ตกเปียกปอนไป แต่ไม่เป็นอุปสรรค สำหรับผู้ที่มีศรัทธามั่นคงแล้ว เราเรียกว่าอาจละศรัทธา ก็เดินจนไปถึงวัด เชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้เห็น ความเปียกปอนหรือร่างกายชุ่มไปด้วยเปียกน้ำลุยโคลนมาเนี่ยพระองค์เห็นอาการหรือเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ก็เป็นปฐมเหตุว่าต่อไปนี้ พระภิกษุสามเณรเรา ออกพรรษาแล้วต้องอยู่เพื่อ ทำกฐินหรือเปลี่ยน ผ้าจีวรกันให้เรียบร้อย จะเดินทางไปไหนมาไหน ให้สมเป็นสมณะสักยบุตรของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์เป็นผู้ที่ ทรงไว้ซึ่งความดีงามที่พระเราต้องอยู่ในสมณะสารูป สมณสัญญา สมณภาวะ ถือว่าเป็นปฐมเหตุ ในการให้มีการรับผ้าพระกฐิน เพื่อผลัดเปลี่ยนจีวร ให้เกิดความ เรียบร้อยดีงามในด้านสุขภาพ ถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะกล่าวว่า พระองค์นี่ เน้นให้พวกเราเนี่ยรักษาสุขภาพ เมื่อมีการทอดกฐินหรือมีการทำผ้าพระกฐิน ก็มีตามหลักพระวินัยมาตามลำดับ จนมาถึงบ้านเราในปัจจุบันนี้ บ้านเราก็ยังรักษา พระธรรมวินัยในส่วนนี้ มีการจัดทอดกฐิน เพื่อที่จะ รักษาพระวินัย และอานิสงส์กฐิน เพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวาราม เพราะว่าเราอยู่ร่วมในสังคมปัจจุบันเนี่ย วัดก็จะเป็น ของ สมบัติ ชาวพุทธในชุมชนนั้นๆ ปัจจุบันเป็น ศาสนาที่ รับรองและดูแลด้วยระบบสังคมชาวพุทธ หรือที่เราเรียกว่าพุทธบริษัท คอยดูแลจัดการเรื่องวัด เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องคิดกันว่า พระศาสนาเนี่ย มีองค์ประกอบไว้เพื่อทุกคนได้มีส่วนรับรู้ไว้ ประการที่หนึ่งเรียกว่าศาสนบุคคล ตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาถึงบริษัทสี่ เราควรที่จะได้พัฒนาตัวเอง ให้สมเป็นพุทธบริษัท ต้องมีศาสนสถาน ที่ใดที่หนึ่ง ที่รับรองโดยความหมายของคำว่าเป็นวัดวาอาราม วัดเป็นสถานที่ ฉลองศรัทธา ของญาติโยมว่าสมัยก่อนเหมือนอนาถบิณฑิกะมอบถวายที่พระพุทธเจ้า ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้น ยังมีญาติโยมจัดสถานที่ของตัวเอง ผู้ที่มีที่เฉพาะก็ถวาย หรือผู้ที่ร่วมทุน เพื่อซื้อที่ จะสร้างศาสนสถาน ก็มีอยู่ตลอดแล้ว นอกนั้น ก็เป็นเรื่องศาสนวัตถุเราต้องสร้างเพราะชาวพุทธต้องใช้ ในงานของชาวพุทธนี่ มีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ ชาวพุทธก็ร่วมมือร่วมใจกัน ว่าจะสร้างสิ่งที่จำเป็นให้เกิดขึ้นภายในวัดวัดจึงเป็นที่อำนวยความสะดวก ให้แก่พี่น้องชาวพุทธ ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ถ้าไม่มี ศาสนสถานศาสนวัตถุเราจะทำกิจอันใด ในฐานะเป็นสังคมของชาวพุทธ ก็จะลำบากเพราะนี้คือ ที่รวม ของคนในสังคม เราจึงเรียกคำติดปากกันมาอยู่เสมอว่า วัดเป็นศูนย์กลางของชาวพุทธศาสนพิธี พิธีกรรมต่างๆเนี่ย เป็นการสรุป หาแนวทางให้ลงตัว ในการทำกิจนั้นๆเช่นพิธีงานมงคล เราก็จะมี ไหว้พระรับศีลสมาทานศีล ถวายไทยธรรมถวายทาน สิ่งเหล่านี้เป็นข้อสรุปให้เห็นว่า ชีวิตของชาวพุทธเราเนี่ยนึกถึงทำกิจอันใด ก็จะมีความสำเร็จรูปในสิ่งนั้นๆ หรืองานอวมงคล แบบอย่างของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีแบบไว้เรียบร้อย เราจึงไม่ต้องลำบาก ในงานของพระศาสนาเพราะมีหลักศาสนพิธีอยู่เรามีพระธรรมคำสอนในทางพระศาสนา เพื่อที่จะเอามาฝึกฝนตนเอง ให้รู้จัก ว่าอะไรคืออะไรคือศาสนธรรม เช่น คำว่าบุญอย่างนี้ พอเราได้ศึกษาธรรมในศาสนาก็พบว่า บุญมันตรงกันข้ามกับบาป บุญแปลว่าความดี บาปแปลว่าความชั่ว ดังนั้นเราชาวพุทธจึงถือเอาบุญมาเป็นที่พัฒนาหรือทำกิจอันควรแก่การกระทำ ปิดกั้นบาปเสีย เพราะบาปเมื่อเราเข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อไรก็จะทำความเดือดร้อนให้ชีวิต เราจึงเห็นว่า ทำบุญ มีผลให้เรา มีความสุขหรือภาษาที่เราเรียกใช้กันโดยทั่วไปว่า สวรรค์ สวรรค์ที่อยู่บนฟ้าก็ว่าไป แต่สวรรค์ที่ควรจะเข้าใจว่าสวรรค์ในเมืองมนุษย์มาจากการทำดีเนี่ยน่าสนใจ ส่วนบาป ทำแล้วมีความทุกข์ความเดือดร้อน ก็คือถ้าภาษาพระเขาเรียกตกนรก นรกหลังตายก็น่ากลัว แต่นรกวันนี้มันน่ากลัว การนำสิ่งที่เราเรียกว่า อานิสงส์ของกฐินนะ กฐินทางพระวินัย เราก็ดูแลเพื่อจะได้เปลี่ยน จีวรถวายพระ ส่วน บริวารกฐิน เราก็นำมาบูรณะ ปรับสิ่งต่างๆที่เราใช้มาในรอบปี เราก็ช่วยดูแล วัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำผ้าพระกฐินมาพระราชทานแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในวัดชลประทานรังสฤษดิ์ในวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่เราชาวพุทธปลื้มใจอิ่มใจ ในการที่จะได้ร่วมรับผ้าพระกฐินพระราชทานเป็นงานที่ วัดชลประทานรังสฤษดิ์ ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องชาวพุทธ ร่วมกันจัดพิธีต้อนรับผ้าพระกฐินพระราชทานดังกล่าว อย่างปิติธรรมในการรับรองสิ่ง ดีงามไว้เป็นที่ระลึกอานิสงส์หรือบริวารกฐิน เราทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้างสุคติสถานมาเป็นปีที่สามแล้วคิดว่าปีนี้ขอฝากหัวใจไปไว้กับทุกท่านว่าเราน่าจะปิดงบได้แล้วแล้วก็จบงานการก่อสร้างเสียสักทีเพื่อจะเปิดใช้งานสุคติสถานที่ต้องทำเพราะว่าพี่น้องเราเมื่ออยู่ร่วมกันก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตาย เวลาตายก็อย่าให้พี่น้องเราต้องลำบากท่านทั้งหลายวัดชลประทานส่งผู้วายชนก่อนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแปดร้อยเก้าร้อยศพแต่พอมาถึงยุคโควิดเนี่ยจากเคยเผาวันละสามศพมาเป็นวันละสี่ศพแล้วก็อยู่กับเมรุที่ใช้มาสี่ห้าสิบปีผลออกมาก็คือ ใช้ไปซ่อมไปใช้ไปซ่อมไป ยังโชคดี ที่ยังให้พอซ่อมได้ใช้ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายช่วยสร้างสุคติสถาน คิดว่าปีนี้ต้องจบอย่างไรก็ต้องจบ แต่ผู้ที่ทำให้จบได้ก็คือท่านทั้งหลายฮะ ที่ได้ฟังได้รู้ได้ทราบข่าว ร่วมระดมทุนกันอีกสักครั้งเถอะท่านเราขอเป็น พื้นที่ สำหรับ ตอบแทนคุณ ของนักเสียสละทั้งหลาย ที่มีทรัพย์เสียสละทรัพย์ มีสติปัญญาเสียสละสติปัญญา มีความสามารถมีน้ำใจ ส่งอนุโมทนามา ขอให้น้ำใจทุกดวง มาร่วม ปิดงบจบงาน และเปิดใช้ ให้เกิดขึ้นปีนี้คงเป็นปีสุดท้ายในการปรารภทอดกฐิน เพื่อจะ นำมาสร้างสุคติสถาน ขอให้ทุกท่านจงได้ มีส่วน แห่งานชิ้นนี้ ไว้เป็นอนุสรณ์ แก่เราแก่ลูกหลานแก่ใครต่อใคร มาวัดชลประทานเมื่อไร ก็บอกใครว่านี่แหละ ฉันได้สร้างไว้งานที่ เรามีส่วนเนี่ยท่านมันเป็นปิติ ก็ขอเชิญชวน เพราะว่าสุคติสถานหลังนี้ คงเป็นหลังแรก ที่ต้องการประหยัดพื้นที่ จากไร่กว่าๆแล้วเอามาใช้เพื่อ สะดวกในการบำเพ็ญกุศลศพ สิบศาลาท่านก็อยากจะบอกว่า พื้นที่วัดจะขยายกว้างคงไม่ได้ แต่เราขยายในส่วนสูงนี่ได้ ก็ขอให้แบบอย่างนี้ ไปเป็นฐานแห่งการคิด ช่วยวัดในพระพุทธศาสนา เพราะเรามีวัดทั่วประเทศ สามหมื่น กว่าวัด จะขยายวงกว้างนี่ก็ยากยิ่งในกรุงเทพนี่ยิ่งยากใหญ่ ก็ช่วยกัน ให้พระศาสนาเป็นที่ สงเคราะห์อนุเคราะห์ ผู้ที่กำลังน้ำตาอาบแก้มเรามาช่วยซับน้ำตากันก็ขออนุโมทนาบุญกฐินกับทุกฝ่ายทุกท่านเจริญพร